อ่ะผมเอาของไปกองไว้หน้าร้านแล้วเดี๋ยวรอเอาไปส่งวันนี้วันเสาร์นะครับวันเสาร์ของเยอะเดี๋ยวผมเอาไปส่งที่ไปรษณีย์ให้นะครับก็ คลิปสั้นของจริงครับโซลกินะโซลกิ2914นะครับตัวนี้เป็นสีเทาสวยๆโซลกิแบบที่ผมบอกว่า เป็นปืนที่ทนครับทนแข็งจริงนะครับสะพานไกนี่หนาเตอะเลยครับปืนระบบ Double Action นะครับผมแล้วก็มีตัวของ safety ให้ด้วยนั่นเองนะครับตัวนี้รหัส2914เนี่ยจะไม่ใช่ปืนระบบ Full Auto นั่นเองนะครับจะเป็นแค่ Semi Auto ธรรมดานั่นเองนะครับถ้าจะเป็น ที่เขียนว่า914นะครับก็จะเป็นปืน2ระบบนั่นเองนะครับอันนี้2914ตอนลูกหมดสไลด์ค้างเป็นแบบนี้ปืนมี guide rod มาให้นะครับโอเคทดสอบเลยไม่พูดเยอะนะครับ เข้า safe ไม่ลั่นนะครับเพราะว่า safe อยู่นกรอทำงานนะครับปลด safe นี่อันนี้ลั่นแล้วนะครับยิงปุ๊บปังปังปังเลยเอาทุกเว้ยร้านเชียว airsoft gun ทดสอบ2914สวยๆทนๆนะครับแล้วก็ ตัวของปืนเนี่ยจับแล้วมีความกระชับมือไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปครับข้างบนนะครับสไลด์บนมีการเจาะ port มาให้นะครับขอเกี่ยวปลอกนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ นี่เห็นไหมเวลามีลูกเข้ารังเพลิงเนี่ยเราสังเกตที่ขอเกี่ยวปลอกเนี่ยมันจะเงยขึ้นมานั่นเองนะครับว่ามีลูกอยู่ในรังเพลิงแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคทดสอบ โหยิงมันครับเพื่อนๆนะยิงมันจริง เห็นปะ อู้ นี่นะครับ2914สวยๆครับจากร้าน HUDCHEW AIRSOFT GUN ชอบถูกใจทักทายครับที่ Line @hcbbgun นะครับผมโอเคขอบคุณครับแบงก์กันนะ